สวัสดีครับ Carbright Products นะครับ วันนี้รีวิวอีกคันหนึ่ง เป็น Navara เอ็ม พี สามร้อย นะครับ Navara เอ็ม พี สามร้อย นี่นะฮะ คันนี้ก็ มาที่ร้านนี่ก็ทำครบชุดกันส่วนมากนะครับหุ้มเบาะเบาะแคปแล้วก็ปูพื้น นะคันนี้ก็มีการทำข้างประตูด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็หุ้มเท้าแขนตรงกลางนี่ด้วยนี่ อันนี้ต้องถ้าทำข้างประตูนี่ต้องมาที่ร้านนะครับลาดพร้าว หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ นะครับ หุ้มเบาะเราทำงานแบบสวมนี่ คันนี้สีน้ำตาลนะครับ สวมทับนี่ผมไล่ให้ดูนะครับอันนี้ด้ายไนล่อนในการเย็บนะฮะเนี่ยฮะนี่ด้ายไนล่อนนะครับเห็นไหมฮะเป็นเบอร์ใหญ่หนานะครับ สวมทับ สวมเสร็จแล้วเป็นอย่างนี้เลยนะครับเราตัดไปตรงรุ่น ไม่ได้เป็น free size นะครับเป็นแบบงาน fix size นะฮะนี่นะฮะมันจะเข้าส่วนเป็น shape ไปตามส่วนหมดเลยนะครับของเราไม่ได้เป็นงานที่ว่าเอ้ยมาถึงก็สวมก็ได้ไปย้อยไปย้อยมาไม่ใช่นะครับสวมเลยเราตัด ใหม่ตรงรุ่นเราตัดงานเฉพาะคันต่อคันเท่านั้นนะครับเราไม่ได้ทำเผื่อไว้นะลูกค้าก็สามารถที่จะมาเลือกสีเลือกสีเลือกรูปแบบการเย็บอะไรได้หมดเลยนะครับ ด้านหลังเราก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่นะฮะสังเกตนะครับหนังของเราเนี่ยนะฮะตัวนี้เป็นตัวหนาหนึ่งมิลเต็มเนี่ยหนาหนาอย่างนี้เลยแล้วก็มีฟองน้ำห้ามิลแล้วก็ด้านล่างสุดนะครับเนี่ยนะฮะตรงด้านหน้าสัมผัสเนี่ยจะเป็นตัวเขาเรียกว่าผ้าทีคอร์ด นะตัวที่เหนียวทน นะครับก็คือผ้าทีคอร์ดที่ซับอยู่ด้านในโน่นนะครับบวกกับ ด้ายไนล่อนที่เราใช้เย็บฉะนั้นถ้าหนังดีด้ายเย็บดีนะครับตรงมาตรฐานเนี่ยก็อยู่กับเรายาวนานอย่างเงี้ยนะครับ นะทางร้านก็รับประกันปริแตกการเย็บให้ทั้งหมดสามปีเลยนะครับไม่ต้องห่วงนะฮะถ้าเป็นงานเกรด A นะครับ เบาะแคปนี่เป็นฟองน้ำฉีดขึ้นรูปฟองน้ำฉีดเป็นยังไงนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูนะครับฟองน้ำฉีดคือเป็นอย่างนี้ฟองน้ำเหลืองๆนี่แหละครับนี่นะฮะฟองน้ำฉีดทำเหมือนโรงงานเบาะหน้าแล้วก็แยกสองส่วนนะครับตรงนี้ส่วนนี่นี่ส่วนหนึ่งฝั่งโน้นส่วนหนึ่ง ที่สำคัญคือมีโครงเหล็กในฟองน้ำนี่เป็นโครงเหล็กวิ่งอยู่ข้างในเลยครับ นะมีเกี่ยวแล้วก็มีล็อกน็อตนะฮะเบอร์สิบซ้ายขวานะนั้นใช้กันทนๆเพราะเป็นฟองน้ำฉีดไม่ใช่ฟองน้ำอัดนะครับฟองน้ำฉีดก็คือการขึ้นโมขึ้นมาแล้วก็ฉีดเข้าไปด้วยฟองน้ำทำเหมือนกับเบาะหน้าฉะนั้นการทนทานไม่ต้องห่วง อยู่ได้กันเป็นสิบสิบปีเลยนะครับใส่หลังจากเราห่อหนังแล้วก็นี่อยู่ในรถแล้วก็เป็นอย่างนี้ นะครับเป็นอย่างนี้เลยนะฮะเวลาเปิดเอาเครื่องมือก็สามารถเปิดได้นะครับเปิดจากข้างหลังมาข้างหน้านี่อย่างนี้ นะเปิดแยกส่วนฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับนี่แล้วก็เปิดเอาเครื่องมือได้ นี่อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปิดแงบลงไปอืมอย่างนี้ นะฝั่งนี้ก็เปิดได้เหมือนกันนะครับ ทั้งสองส่วน นะครับคันนี้มาจัดครบเซตเลย แล้วก็มาเป็นปูพื้นด้วยนะครับ ปูพื้นของเราเนี่ย นะครับเป็นงานตัวหนานี่งานเรียบร้อยอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราเก็บรายละเอียดทุกสัดส่วนนะครับ นะไม่ต้องห่วงเอ๊ะทำไม เอ่อถ้าสั่งกับเราแล้วเอ๊ะทำไมบางครั้งนะ ของคุณแตกต่างกับที่อื่นยังไงเนี่ยนะครับผม เอ่อ ให้ดูในตามวิดีโอเลยนะครับ ถ้าที่อื่นก็คงไม่ไม่ไปก้าวล่วงเขานะครับ งานของเราว่าเอ้ยของเราดียังไงเนี่ยเราให้รูปภาพมันเป็นพิสูจน์กันนะครับ ว่าหลังจากใส่แล้วเนี่ยเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยฮะฉะนั้นทางร้านเราคำนึงถึงคุ้มค่ากับเงินที่ท่านเสียมากที่สุดนะครับนะไม่ใช่ซื้อมาปุ๊บใช้ไม่กี่ทีก็พังกลายเป็นว่าซื้อของแพงเลยนะครับ แต่ถ้าซื้อของด้วยคุณภาพที่เป็นธรรมราคาที่เป็นธรรมนะฮะลูกค้า นะ ใช้ไปปุ๊บสี่ห้าปีรู้แล้วอ๋อของร้านนี้กูคุ้มแล้วที่ทำหรือถ้าเป็นลูกค้าเก่านะฮะโอ้ ผมใส่ของคุณมาห้าปีแล้ว บางเจ้าแปดปีแล้วอย่างเงี้ยนะครับ ก็ขอขอบคุณนะฮะถ้าสนใจสินค้านะครับ มาที่ลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ซอยย่อยซอยเก้านี่ เราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับ เย็บกันสดๆที่นี่นะครับ มีกันทุกรุ่นทุกยี่ห้อ จอดรถสะดวกสบายมีห้องรับรองลูกค้านี่ผมถ่ายให้ดูนะครับนะมาถึงก็เลือกแล้วก็รอรับกันได้เลยนะครับ สามสี่ ชั่วโมงเราก็ทำเสร็จแล้ว หรือนะถ้ามั่นใจตัวสินค้าสั่งไว้ก่อนมาถึงใส่เลยก็หนึ่งชั่วโมงเหมือนอย่างรถคันนี้นะครับ สนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ เก้า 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 หก ศูนย์ มีทุกรุ่นทุกยี่ห้อเป็นทั้งเบอร์โทรศัพท์เป็นทั้ง ไอ ดี ไลน์ ขอบคุณลูกค้านะครับที่ให้ถ่ายวิดีโอนี้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ